ปีนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่และมหาวิทยาลัยแม่โจ้จัดงานวันเกษตรแห่งชาติประจำปี 2559 ขึ้นภายใต้แนวคิดคนไทยใจเกษตรค่ะ
ก็เพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งจะครบรอบพระชนมายุ 84 พรรษาในปี 2559 นะครับวัตถุประสงค์อันที่ 2 ก็เพื่อที่จะถ่ายทอด องค์ความรู้นวัตกรรมทางด้านการเกษตรทางด้านพลังงานของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ของกระทรวงเกษตรและก็ของเครือข่ายนะแล้วก็วัตถุประสงค์ที่ 3 ก็คือเพื่อที่จะประกาศเจตนารมณ์ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ว่าเราจะมุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยเกษตรอินทรีย์มหาวิทยาลัยสีเขียวและมหาวิทยาลัยเชิงนิเวศ
ภายในงานได้ย่อโลกกิจกรรมการเกษตรมาจัดแสดงในพื้นที่ 1,000 กว่าไร่ซึ่งมีแปลงสาธิตการเกษตรด้านต่างๆทั้งไม้ดอกพืชผักไม้ผลพืชไร่ประมงรวมถึงผลงานวิจัยและนวัตกรรมด้านการเกษตรมาให้ชม
ในส่วนของแปลงพืชผักนะครับอันนี้ก็ถือว่าปีนี้จัด น่าจะดีที่สุดนะเท่าที่เราจัดมานะในส่วนของแปลงพืชผักนี่ก็จะมี หลากหลายนะครับมีทั้งแปลงพืชผักอินทรีย์ผักปลอดภัยในส่วนของมหาวิทยาลัยแม่โจ้และก็ในส่วนของบริษัทเครือข่ายที่มาร่วมอยู่10 กว่าบริษัทนะครับอันนี้ก็เป็นไฮไลท์อันที่1อันที่2ก็คือในเรื่องของมหัศจรรย์พลังงานทดแทนอันนี้ก็มีหน่วยงานที่เข้ามาร่วมทั้งภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยอยู่ถึง30หน่วยงาน
นอกจากนี้ยังมีทุ่งดอกทานตะวันและทุ่งดอกดาวกระจายที่กำลังออกดอกสวยงามให้ผู้มาเที่ยวงานได้ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันด้วยค่ะ เที่ยวงานเกษตรแห่งชาติจะได้ทั้งความเพลิดเพลินและความรู้สามารถนำไปต่อยอดปรับใช้กับการเกษตรที่ทำอยู่ส่วนผู้ที่สนใจก็นำไปทำเป็นอาชีพได้ค่ะ